Monroe รุ่น โอ อี Spectrum เป็นตัว Standard Upgrade เพิ่มความนุ่มนวลและนิ่งให้กับช่วงล่างของ ToyotaVios Gen แรกนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้า Soluna Vios Gen แรกเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างเปลี่ยนโช้คอัพใช้งานในชีวิตประจำวันต้องการโช้คที่นุ่มหนึบนะครับ แนะนำเป็นชุดนี้ครับ Monroe รุ่น โอ อี Spectrum เป็นตัว Standard Upgrade เพิ่มความนุ่มนวลและนิ่งให้กับช่วงล่างของ ToyotaVios Gen แรกนะครับ ลดอาการโคลงเคลงรถสายขับเดินทางไกล เดินทางใกล้มั่นคงมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ใช้งานแทนชุดเก่าชุดเดิมที่ใช้งานมาเป็นเวลานานเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ทั้งหมดนี้มาพร้อมกับอะไหล่ส่วนควบต่างๆ อย่างเช่นเบ้าโช้คกันกระแทกกันฝุ่นลูกปืนเบ้าโช้คคู่หน้า และคู่หลังเราดูแลเรื่องการติดตั้ง setup และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่ใช้ ToyotaVios Gen แรกอยู่หรือจะเป็นรถยนต์รุ่นใดปีใด อยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างต้องบำรุงช่วงล่างเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเช็คระยะนอกศูนย์บริการอัปเกรดระบบเบรกเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ